ครับเอาคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วครับ มัน สิกายตันแล้วละ ครับเนี่ยนิ่งๆแล้วนี่ครับ เบิ่งสภาพมันแย่กันครับ
เฮ็ดแน่นอน
สำหรับผู้ที่มาเล่นเงินแสน ซุ้มลากปลานี่ก็ไปเอาก็ได้เด้อครับเงินแสน ลงทุนแค่ 2,000 บาทครับ 2,000 บาทไปแลกเงินแสน ครับ เอาเสี่ยวปลาซุ้มนี่แหละครับขึ้นมาแข่งขันกันผู้ใดได้คนสุดท้าย
พาลูกชายมา
1.5
พาบักหำมาเทียบเบ็ดได้เฮ้ย
ได้เงินสดๆไป100,000 บาทแถมถ้วยอีกหนึ่งใบ เมื่อวันที่16สิงหา เปิดแมตช์แสนครับ บ่เล่นปลาใหญ่ครับเล่นปลาน้ำหนักซ้ำมื้อนี่แหละ ครับ 1.5 ระวัง มวยคู่เอกระวังสวายน้อยกับจีนน้อย สู้กัน
บ่ไปเอาอยู่ว่าเงินแสนนะ